มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทุกเวลาไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเรา เพราะสิ่งทั้งหลายนั้นเขาไม่หยุดอยู่ให้เรา เลยเขาเปลี่ยนแปลงไปมีความแก่ชราความแก่ชราหนีไม่พ้น เรียกว่าเรามีความแก่ชราเป็นธรรมดาหนีให้พ้นไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีไม่พ้น ผลที่สุดเมื่อแก่ชราหรือไม่แก่ชรา ก็จะถึงซึ่งความตาย หนีไม่พ้น หลบหลีกไปที่ไหนไม่พ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ทางที่จะพ้นออกจากทุกภัยในวัฏสงสารนั้น จะต้องรวมจิตรวมใจดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ให้รวมกำลังเข้ามาภายในนี้ให้จิตใจดวงนี้แน่วแน่มั่นคง ไม่หลงไหลไปตามรูปที่ผ่านทางตาไม่ให้หลงไหลไปตามเสียงที่ผ่านทางหู ไม่ให้หลงไหลไปตามกลิ่นเหม็นหอมทางจมูก ไม่ให้หลงไหลไปตามรสอาหารการบริโภคเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกาย ท่านก็ไม่ให้หลงไหลไปท่านให้อยู่คือให้หยุดให้อยู่ ให้รู้อยู่ในจิตใจของตนให้ได้ทุกเวลา และทุกลมหายใจเข้าหายใจออกจิตใจของเราให้แน่วแน่อยู่ในคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้าคือองค์พุทธะองค์พุทโธ องค์พุทธพุทโธได้แก่ดวงจิตดวงใจของเราทุกคนที่มีความรู้อยู่ ดวงจิตที่มีความรู้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้มีอยู่เดี๋ยวนี้ ให้เรารวมจิตรวมใจอันนี้เข้ามาภายในทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอน ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ให้ได้อย่างนี้ทุกวันทุกคืนจิตใจของเราที่ร้อนด้วยกิเลสความโกรธความโลภความหลง อันใดอันหนึ่งที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราก็จะค่อยเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป เพราะเราภาวนาอยู่ตั้งใจอยู่เพื่อจะละจะถอนจะปล่อยจะวาง ไม่ให้จิตใจไปยึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวงเกินไป ทำใจของเราให้มีความองอาจกล้าหาญสามารถอาจหาญเด็ดเดี่ยวภายในจิตใจของเราอยู่ ทุกวันทุกคืนไม่ให้ใจเรามั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้า คำว่าพุทโธนั่นแหละ พุทโธพุทธะหมายถึงจิตใจดวงรู้อยู่ เมื่อจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจได้แล้วจะมองเห็นว่าคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่ท่านจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็ภาวนารวมเอาจิตใจดวงจิตดวงใจของท่านให้สงบตั้งมั่น จึงจะเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ เมื่อพระองค์สอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้น สอนให้พุทธบริษัทในสมัยนั้นภาวนาทำจิตทำใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นดวงเดียวแล้ว ก็จะมองเห็นว่าโลกที่เรามาอยู่อาศัยนี้หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอผู้ใดมารู้ธรรมอันเป็นปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเคลื่อนจากดวงจิตใจผู้รู้อยู่แล้ว ไม่เที่ยงทางนั้นเป็นทุกข์ทางนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีรูปสังขารนามสังขารคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีขึ้นมาในโลกนี้แล้ว มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทางนั้นจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่น จงภาวนานี่แหละให้ได้ทุกคืนทุกคืนอย่างน้อยก็คือว่า ก่อนที่จะหลับจะนอนนั่นแหละให้เราได้นั่งสมาธิภาวนาทุกทุกคืน นั่งภาวนาคืนใดก็ให้จิตใจเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน ก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ ทำจิตใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าเป็นข้อวัดอันสำคัญ ในคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่จะผ่านพ้นไปให้เราได้ไหว้พระได้สวดมนต์ภาวนาได้ทำจิตใจ ให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน เมื่อเราหลับนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดจะฝันร้ายก็อย่าไปเชื่อจะฝันดีก็อย่าไปหลง อันความฝันนั้นมันก็เป็นเพียงภาพนิมิตอันหนึ่งเท่านั้นฝันร้ายก็ไม่มีอะไรร้ายฝันได้ก็ไม่มีอะไรได้ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้านึกถึงคุณพระธรรมนึกถึงคุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเราระลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายอยู่ ความฝันร้ายความหลงไหลในอารมณ์ก็จะหายไป จิตใจของเราก็จะเข้าสู่สมาธิภาวนาพุทโธเป็นที่พึ่ง พุทโธนี้นั่งเราก็นึกได้นอนอยู่ยังไม่หลับก็นึกได้ เจริญอยู่เสมอเสมอให้จิตใจของเรามีความสงบระงับเยือกเย็นสบาย เมื่อใจสบายแล้วร่างกายสังขารก็พลอยสบายไปด้วย อะไรอะไรทุกอย่างถ้าจิตใจเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาคือเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว อะไรก็เป็นบุญกุศลทางนั้นด้วยเหตุนี้ให้ ชาวเราพุทธบริษัททั้งหลายในทางพุทธศาสนา จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน